โอ้เดี๋ยวไปแจกก่อน
มันคือหินเหรอ
ไม่
มันคือปวก
ปวดไหมมันมีนางพญามันอยู่
คือคือจอมปลวก
เฮ้ยเฮ้ย
มีนางพญาอยู่ตรงนี้
เวิบคอยดูคอยดูจะมีไหม
ไม่มีไม่ไม่มีไอชายุทธเลยเนี่ยไอชายุทธเลยไม่มีเลย
เงียบจ้อย
มีใครมีเลยปะ
เป็นยังไงอะ
เอาพาใหม่พาใหม่
ไม่ดูยี่มันจะยิงโพงนี่แหละ
เงียบจ้อย ดูโพรงนี้สิ
นี่เปล่าวะ แจกเลยไง
วิเนี่ยอะไรอะ
เออโห
เนี่ยเหรอ
โอ้สับเลยนี่สับเลย
โอ้โหเยี่ยมยอดเลย
นี่เหรอเขาเรียกว่านี้เหรอ
นี่แหละ
นางพญาปลวกค่ะ
นี่แหละซูซีไทเฮาโอ้มีปั้นนี่เนาะ
อ๋อ
นี่แหละจะมีตัวเดียว
แล้วทำทำอะไรได้มั่งกินน่ะ
ปกติ
ชาวยุทธก็ก็กินด้วยทั่วแหล้ว
ชาวชาวยุทธจักรเขาก็กินกันนะ
กินเฉยๆแหละกินเฉยๆแต่ก็หาเขาเขาหาขายตัวละสองร้อย
แปลว่าอะไร
เอาไปเราไปขาย เอาขายเลย
ฮะ
ประกาศขาย
ขายยังไง
<laughs> ประกาศขาย
อะไรแล้วแล้วอันนั้นไม่มีแล้วเหรอคะ หรือว่ามีแค่ข้างนี้
มีมีมันจอมปลวกจอมหนึ่งมีตัวเดียว
อ๋อ
เนี่ยเขาเรียกว่านางพญาราชินีปลวก
เอา
เนี่ย
จ่อยเนาะตัวนี้น่ะ
มาทางนี้
มันโพรงมันใหญ่นะแม่โพรงมัน
อันนี้ไงทำไม
เออ
ไม่ใหญ่
ทำไมมีสองตัว
โดนมีดไงโดนมีดเมื่อกี้นี่ไง หัวมันหัวหัวมันเล็กเลย
อ๋อ ตัวยาวติดกันเหรอ อันนั้นคือตึงตัวเหรอ
เออขาดไปแล้ว
อ่า เนี่ยเนี่ยมัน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 
อ๋อ
อืม
หัวเล็ก หัวมันปวกหัวมันเมาเลยนี่
อืม
อ๋อ
นี่มันจะมีก้อนหนึ่งจอมปลวกจอมหนึ่งจะมีอันนี้อันเดียว
เอาไปให้ยกไปให้ไก่บะนี่
นางพญา สูสีไทเฮา
อันนั้นเดี๋ยวปวกไปให้ไก่รอด
คนชอบกินนั่งร้านเขาบอก นี่แหละ
เคลียร์
มันเหมือนหินเบ้าเลยแหละ.